ครับสวัสดีครับผมวันนี้ผม KaymanShow กับแก๊งสาวๆนะครับ ลืมแก่ เอา
กลัว
มาเร็วๆมาดูมาดูมาวันนี้เราแก๊งสาวๆลืมแก่นะครับผมวันนี้มาเที่ยวกันที่ไหนเอ่ย
ม่อนแจ่ม
ม่อนแจ่มนะครับม่อนแจ่มนะฮะมีใครมามั่ง ป้าอ้อยกับป้าชอดนะครับ อันนี้ ป้าเอ๋ฮะคนทางบ้านนะครับอันนี้อีเจเตยนะครับกับ ลุงบัตนะฮะ ก็วันนี้เรามา พักผ่อนนะครับผมเขาเรียกนะม่อนแจ่มใช่ไหม ม่อนแจ่มไม่เรียกม่อนอะไร
ม่อนเหนือ
ม่อนเหนือนะครับม่อนเหนือก็ในสารรูปเขาก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โดมครับโดม นี่ที่พักของเรานะฮะ ที่พักของเรา นะครับ อ่าเดี๋ยวยังไม่พูดเลยอ้าวดูวิวครับดูวิว วิวสวยนะครับ สวยไม่สวยไม่รู้ถ่ายไว้ก่อน ครับ What's up man
พี่อ้อยพี่ชอ
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ แหมบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว ตึงวัน มีบ่าวมาแอว มาอู้มาแซวเป็นคนละปูน ข้าเจ้าจะเลือก
ครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับผม
อ้ายบ่าว
จุดชมวิวครับผมของทางม่อนเหนือนะครับ ไปเราไปด้วยกัน พี่อ้อยพี่ชอตนะฮะแล้วก็ทีมงานนะฮะตากล้องทั้งหลาย ไป
อ้ายคำอ้ายมูลอ้ายสมอ้ายมี เปิ้นบอกว่าจะมาขอ
อะไรกันวะ
ข้าเจ้า
คุยแดงคุยแดง
มาแล้วเป็นปี พ่อแม่ข้าปูสลี ไอ้บ่าวตัวดีหายแซบหายซอย
กิ้งลงแล้วอ่ะ
<laughs> กิ้งลงเหรอ
ข้าเจ้าบ่เจือแหมแล้วจะ
เหนื่อยอ่ะ
นับหนึ่งถึงห้าสิบนะ
แต่งกับ แมวไปอยู่ปลายดอ
นับหนึ่งถึงห้าสิบ นับหนึ่งถึงห้าสิบเหรอ
เล่นด้วยได้ไหม
ขายผ้าขายเพชร
หนึ่ง สาม
นะ
ขายพลอย
แปด เก้า
ขายแหวน
สิบ
ลุงเล่นด้วยได้ไหม
ขายสร้อยอยู่บนดอยปุ
สอง
อ้าวตาสิบเอ็ดสองนับลืม คนแก่ก็เงี้ยครับมันอยากได้กล้องกัน อยากได้รูปภาพที่สวยงาม
เปิ้นบอกว่าจะมาขอ
ทำรายการทำรายการ
ถ่ายรูปค่ะ
ครับบอกบอกบรรยากาศนะบอกบอกความรู้สึกนะฮะที่มา
ตอนนี้เหรอ
ที่นี่มาเที่ยวที่นี่
อากาศเย็น
สบาย
โกหกครับเหงื่อแตกเหงื่อแตก อ่านี่ฮะเราอยู่ที่ ม่อนเหนือนะครับผมจังหวัดเชียงใหม่นะฮะม่อนเหนือโฮมสเตย์นะฮะ ก็
ข้าเจ้า บ่เจือ
ก็บรรยากาศก็ดีครับ วิวสวยฮะเดี๋ยวผมพาไปดูวิวเนาะ
กับแมวไปอยู่ปลายดอย ขายผ้าขายเพชรขายพลอยขายแหวนขายสร้อยอยู่บนดอยปุย
แย่ไปลบลากลบไปกูเลย เหรอ
ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  อู้ พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ จำน้องใจคนนี้ได้ก่อน
ก็ตอนนี้นะครับ ทีมงานป้าอ้อยป้าชอดก็เริ่มหิวกันแล้วนะครับ
จำได้บ่ได้ก็บอกมา
ก็ ไปไหนสั่งหมูกระทะแล้วฮะความจริงนัดเขาไว้
ลา
นัดเขาไว้ประมาณ
พี่สาวครับ
หกโมงเย็นนะฮะตอนนี้สี่โมงครึ่งแม่ไปทวงแล้วนะฮะ
ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ
ไปทวง <laughs> ไปทวงหมูกระทะนะฮะนัดเขาหกโมงนะฮะ แต่กินตอนสี่โมงครึ่งแล้ว
มีแม่หญิงมาไล่จับ จะยับเอาผมไปเป็นแฟนลาลา เจอกันเมื่อสองสามปีก่อน ผมยังละอ่อนละสนแก่น ฮักเป็นพี่สาวบ่ได้เมาเอาเป็นแฟนพี่ก็ฮักผมเป็นน้องใจ พี่สาวครับ ตอนนี้ผมฮักพี่แล้วครับ จะฮักพี่บ่มีนาย บ่อยากเป็นน้องใจแล้วล่ะ ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  อู้ เจอกันเมื่อสองสามปีก่อน ผมยังละอ่อนและสนแก่น
หิวข้าวกันนะคะ
คนเก็บคุณ
แต่ละคน หิว
ผมเป็นน้องใจ พี่สาวครับ
หิวแต่รอเตายังไม่มา
ตอนนี้ผมฮักปี้แล้วครับ จะฮักปี้บ่มีนาย บ่อยากเป็นน้องใจแล้วล่ะ
ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา
บ่อยากเป็นน้องใจแล้วล่ะ
แปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะเอ้ยสามสิบแปดนาทีนะครับ ก็ที่ ม่อนอะไรวะ ม่อนเหนือนะครับผมตอนนี้แล้วก็ อาหารมาแล้ว เมนูเราคือวันนี้หมูแทะนะฮะ แล้วก็ยำ ก็อะไรไม่รู้เยอะหมดเลย มาดูกัน แต่ละคนไม่พูดไม่จานะฮะ
หิว
รับประทานอย่างเดียวเลยนะครับผม อ่าดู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  ดูอาหารการกินเรามีอะไรบ้าง อยากกินหมูกระทะ นะฮะเฮ้ย อ่าทางนู้นมาทางนู้นดูพี่อ้อยพี่อ้อยพี่อ้อยพี่ชอตทำอะไรอยู่ครับ
กินปลาจะได้ฉลาด
ไหนดูดิตอนเรียนทำไมไม่กินอ่ะ
ตอนเรียนก็อยากกินค่ะแต่แม่งกินผู้ชาย
อย่างอื่น ครับตอนนี้ก็ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่ม สี่สิบห้าเนาะเราก็ยัง นั่งรับประทานนะครับหมูกระทะไอ้หนูกระทุยหมูกระทะหมูกระทะนะครับหมูกระทะหมากระทุหมูกระทะนะครับอยู่ที่เดิมนะฮะ
เจี๊ยบ เมียทำหน้าไม่ดีเลยอ่ะ
แล้วก็แต่ละคนก็
เมียไม่พอใจเสียใจตาม
อาบน้ำกันแล้วเนาะอากาศก็เย็นๆครับ อ่านี่
พอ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 
ก็ มีใครเนี่ยป้าเอ๋ นะฮะแล้วก็
เอาเหมาะไปจอดเกาหลี
คุณอ้อยคุณชอดนะฮะ
พี่อ้อยพี่อ้อย
คุณอ้อยฮะพี่อ้อยฮะพี่ชอดไม่พี่เจี๊ยบครับพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบพี่เตยนะฮะแล้วก็ พี่หลิวเอ้ยพี่บัตนะฮะพี่บัต ครับ ก็ก็ยังรับประทานหมูกระทะกันอยู่ ไม่รู้ว่าจะอยู่กันถึงกี่โมงนะฮะแต่คงไม่เกินสี่ทุ่มอ่ะเพราะเขาบอกว่า เขาจะปรับห้าพัน no ปรับกูเผาโดมอ่ะ
ครับบ่มีโคลาแฟนตาเป๊ปซี่บ่มีเนื้อสันผัดน้ำมันหอย คนบนดอยชอบกินข้าวจี
แถวเดียวกัน
ไม่ใช่แต่ว่ากูอ่ะอยู่ในแถวของ
เฮลอันนี้มัน
ภูมิใจมากเลยมึงกินแก้ว
ของช่างไง
อยู่ที่ไหน
กู
อะไร ก็อยู่ที่วิดีโอแล้ว
ไม่ใช่มันเป็นตาราง
เราปั่นออกไหมแต่มันอัดไปแล้วอ่ะ
ใจมันมันเป็นตาราง
มันเป็นอย่างตารางอยู่แล้ว
แล้วมันก็เอาสปอนเซอร์
อ้าวนี่
แม่นแม่น
อีกอันนึงก็คือขวดไอ้กระทิงแดงเอ็มร้อยนะ
ล่ะ
บัตเอ้ย
อันเอเอาน้ำใส่มันแล้วแล้วก็เอาผักใส่มันนะ ยังเจ๊กินตอนดึกอ่ะแซ่บพอดีแล้ว
คือด้วยความแค้นนะ
ไม่แล้วก็เนี่ย
กูโดนอ่ะ
ถ้าสู่อยากกินข้า
กี่โมงเลย
ว
ก็น่าจะสัก
สู่ต้องไปไถ
สี่โมงกว่านะครับหมอกกำลังมาเลย
นา
ลองดูครับลองดู
ถ้าสู่อยากกินปลา
ว่าผมไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นเปล่านะ
ก็ต้องไปหาในห้วย
สองคน
ถ้าสู่ปลูกดอกฝ้ายสู่ได้ใส่เสื้อสวย
สวยสวยสวยหมอกมาแล้ว ออกมาบอกมาใหม่
แต่ถ้าสู่อยากถูกหวย
หมอกหมอก
ก็เสียใจด้วยคน บ้านบนดอยบ่มีแสง
เอ๊ะ
มีอยู่นะ
สีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปาบ่มีโฮงหนังโฮงนวดคลับบาร์บ่มีโคลา
แบก
เรื่องปิวเนาะ
แฟนตาเป๊ปซี่บ่มีเนื้อสัตว์พัดน้ำมันหอย คนบนดอยชอบกินข้า
เออ มัน
เฮ้ย
วจีบ่มีน้ำหอมน้ำ
ตกแตกนะเจ๊
ว่า
ปรุงอย่างดีแต่หมู่เฮา
มีเมามั้ง
เออมันตกแตกนะ
มี
ทุบแล้วทุบแล้ว
พายุหรือเปล่าวะอืม
อุ้ยสวยอะป้า
มีนำใจ
ถ่ายได้ไหม้ ถ่ายได้ปะ
มาละฝนสอยมาแล้วหนุ่มเจี๊ยบ
เออ
ฝนสอยมาแล้ว
นี่มาอาบห้องนี้แหละ
เออเลย
กูถึงว่าเลยกูพาที่สุดตีนกาขึ้นกันเยอะ
อืม